สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะจะมาปลูกนะคะ ปลูกต้นเชอรี่นะคะ เยนนี่ไปซื้อต้นเชอรี่มานะคะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่ๆนี้นะคะ ต้นละเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะคะครูเนอร์นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ โบแบสตรีนะคะ ก็จะออกมาเป็นลูกลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นลูกนะคะ ลูกมันก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้เขาเรียกฮาฟต้นนะคะเพื่อนๆ ยังไม่เคยกินนะคะ แต่เขาบอกว่าวิตามินซีเยอะคงจะเปรี้ยวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ปลูกไปแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นลูกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่คือต้นเขานะคะ ต้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าโครนนะคะ อันนี้ซื้อมาสามต้นนะคะ ส่วนที่เห็นก็คือเป็นต้นถั่วนะคะ อันนี้อย่างนี้ปลูกถั่ว ถั่วเหมือนถั่วฝักยาวบ้านเรานะคะเพื่อนๆ ก็เป็นผักนะคะ ดอกไม้ อันนี้ก็ผักที่หว่านไว้นะคะ นี่เป็นข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแปลงสตรอเบอรี่ของปีที่แล้วนะคะเจนนี่ก็เอามาขุดขุดขุดใหม่นะคะ ปีนี้เจนนี่ขุดใหม่แล้วก็ปลูกสตรอเบอรี่แล้วก็เอาข้าวโพดแซมเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ คือใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าไปเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ขุด โอ้โห ขุด ใช้เวลาในการทำสวนก็เยอะนะคะเพื่อนๆ เป็นหลายอาทิตย์นะคะ เพราะว่าสวนยายนิดมีหลายแห่งนะคะเพื่อนๆ ทำที่ทำก็กินอยู่คนเดียว <laughs> แต่ก็มันหน้าร้อนแล้วก็อยากจะหาอะไรทำนะคะเพื่อนมันเป็นคล้ายๆกับว่าจิตเอ่อเทอราพีอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้คือต้นบวบนะคะเพื่อนแล้วก็ต้นราสเบอร์รี่นะคะ ต้นบวบนะคะ บวบอย่างนี้แล้วก็ต้นถั่วนะคะเพื่อนถั่วเหมือนถั่วถั่วถั่วฝักยาวอันนี้คือแตงกวานะคะ แตงกวาก็กำลังงามนะคะเพื่อนกำลังงามนะคะ แตงกวานะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ผักนะคะข้าวโพดก็ยังที่ปลูกในในในเฮาส์ด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ <laughs> สับปะรดซื้อมาแล้วมันหวานมากนะคะ ก็เลยเอามาปลูกดู ปลูกดูอย่างนั้นแล้วมันคงไม่เป็นหรอกนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อโหระพาสีม่วงนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือกะเพรานะคะกะเพรานี่ก็แพงมากนะคะ ต้นละแปดสิบโครนนะคะทีนี้ก็เอามาขยายพันธุ์ก็ได้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็โหระพานะคะ ผักชีนะคะเพื่อน อันนี้ผักบ้านเราเขาเรียกผักซีแงะนะคะเพื่อนๆ มันหล่นนะคะ เหลือแค่นี้เองนะคะเพื่อน อันนี้ยายนิดจะเปลี่ยนดินนะคะเพื่อนอันนี้เอาลงมาเปลี่ยนดินนะคะทานตะวันมีดอกทานตะวันด้วยนะคะ นี่ก็ต้นมะกรูดแล้วก็ต้นขิงนะคะเพื่อน แล้วก็ใบชะพลูนะคะใบชะพลูแล้วก็มะกรูดนะคะ จะเอามาแยกออกจากกันนะคะใบชะพลูงามมากนะคะเพื่อน ดูนะคะงามมากเลยนะคะ ก็จะให้ดูดอกไม้รอบๆบ้านนะคะอันนี้ก็คือกำลังตูมนะคะเพื่อนๆ ดอกอันนี้จะ สวยมากนะคะดอกโบตันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ดอก ว่านหมูนะคะ ดอกว่านหมูก็คือดอกฝิ่นใหญ่ๆนะคะเพื่อน กำลังกำลังออกดอกนะคะกำลังตูมๆนะคะเพื่อนๆ ดอกโบตันนะคะมันมีหลายชนิดนะคะเพื่อน กำลังออกดอกเลย อันนี้ก็ชนิดนี้จะหอมนะคะเพื่อน อันนี้ก็เพิ่งปลูกไปเมื่อวานนะคะ เอ่อทิวลิปก็คือ หมดหมดหน้า ร่วงไปแล้วนะคะมันร่วงไปแล้ว หมดหน้าไปแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้คือดอกอันนี้ก็สวยอยู่นะคะ ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ นี่ ชมดอกไม้นะคะเพื่อนๆอันนี้ที่ว่า ออกดอกมาแล้วเขาจะสวยสวยหวานมากเลยนะคะเพื่อน หวานโมนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ปลูกหลายอย่างนะคะเพื่อน อันนี้เป็นดอกยาสูบนะคะเพื่อนดอกยาสูบนะคะ แล้วก็ มีดอกอันนี้นะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆกำลังออกดอก ดอกไม้ข้างหน้าต่างนะคะเพื่อนๆก็สวยงามนะคะ ทีนี้ก็ซื้อดอกไม้เยอะเหมือนกันนะคะอันนี้จะให้ดูน้องเต่านะคะเพื่อนๆน้องเต่าเยนิดนะคะ อันนี้ก็คือปลูกถั่วนะคะปลูกถั่วแล้วก็มีดอกไม้นะคะเพื่อน นั่นก็คือดอกโบตันนะคะ ดอกโบตันนะคะเดี๋ยวเจนิดจะปลูกเอ่อ ต้นเชอรี่แถวๆนี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกสวนสวนหนึ่งนะคะ อันนี้คือสวนยายนิดนะคะเพื่อนสตรอเบอรี่นะคะ ดูนะคะสตรอเบอรี่ก็ออกดอกแล้วนะคะ เต็มเลยดอกดกมากเลยค่ะสตรอเบอรี่ นั่นก็ต้นแอปเปิลนะคะ ขุดดินอยู่เป็นเกือบเกือบสองอาทิตย์นะคะเพื่อนๆเหนื่อยมากยายนิดปวดหลังนะคะก็ ขุดดินก็นั่งเก้าอี้ขุดนะคะเพื่อนๆโอ้ย แก่แล้วเนาะ นี่คือผักนะคะ ปีนี้ปลูกข้าวโพดนะคะข้าวโพดแดงนะคะ แดงทับทิมสยามนะคะเพื่อนๆ เอ่อไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะคะอันนี้คือแปลงผักนะคะเพื่อนๆ ดูต้นข้าวโพดนะคะเห็นไหมคะ ไม่รู้จะได้กินไหม ปีนี้นะคะข้าวโพดแล้วก็อันนั้นคือแอปแอปเปิ้ลนะคะ ที่เห็นเป็นป่าเอ่อใบใหญ่ๆคือใบเผือกนั่นคือราบาแบนะคะเพื่อนๆรูบานะคะ เจนนี่ว่าจะทำขนมอยู่นะคะ ดูนะคะ ต้นใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะมาเอาไปทำขนมนะคะเพื่อนๆขุดอยู่ขุดสวนนี้ขุดอยู่คนเดียวนะคะเพื่อนๆหลายวันเลยนะคะเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ขยันไม่อดตายนะคะเพื่อนถ้าใครขี้เกียจก็ ไม่ไม่มีกินนะคะจะต้องซื้อกิน ถ้าคนรวยขี้เกียจก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้คือต้น ที่ ที่เจนนี่จะปลูกนะคะ ถ้าโตแล้วเขาก็จะมาออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ ดอกไม้ข้างสวนนะคะเพื่อนๆ ก็มาดูแปลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆต้นข้าวโพดก็กำลังโตนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆอันนี้คือราสเบอร์รี่นะคะ งามมากเลย กำลังงาม ต้นข้าวโพด นี่คือเต่านะคะ บูลิตนะคะเขาชื่อบูลิตนะคะ ได้มาโดยที่ว่าเจ้าของเก่าเขาจะเอาไปทิ้งนะคะเพื่อนก็เลยเราก็เลยเอามาเลี้ยงนะคะเพื่อน อันนั้นคือกุ้งนะคะตัวกุ้งนะคะ